เขาออกมาปฏิเสธครับเพราะว่ามันมีข่าวลือว่าทางด้าน พลเอกเตียบัญเนี่ยจะก่อรัฐประหารนะครับเพราะว่าสมเด็จฮุนเซนสั่งปลดผู้บังคับกองพันกว่า30นายที่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของพลเอกเตียสเลยฮารองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาและเป็นลูกชายของเตียบัญ
គឺរឿងដែលផែនទីខុសគ្នារឿងជាក់ស្ដែងនោះក្នុងអូមុំ3នេះយើងក៏ថាដីយើងថៃគេក៏ថាដីគេហើយតំបន់នោះដែលប៉ះទង្គិចគ្នាហ្នឹងវាច្បាស់ណាស់មិនមែនជាដីរបស់ខាងថៃទេវាដីខាងកម្ពុជាហ្នឹងពិតប្រាកដបើយើងនិយាយពីផែនទីដែលបោះពុម្ពដោយក្រុមហ៊ុនឧស្សាហកម្មចិនមួយខ្នាត200,000
ไอ้เตียบัญที่ออกมาพูดอย่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเตียบัญโดนฮุนเซนด่าท่านดูสีหน้าเตียบัญไม่ได้ยิ้มแย้มไม่ได้มีสายตาเชื่อมั่นเลยออกมาพูดเพื่อให้ฮุนเซนมันสบายใจหน่อยแต่ผลที่สุดแล้วก็ฮุนเซนเนี่ยจะโดนเตียบัญยึดอำนาจถ้าเตียบัญมีอำนาจนี่เขาคุยกับไทยง่ายครับเราอยู่ยังไงเขาอยู่อย่างนั้นดีกับประเทศไทยเปิดทำมาค้าขายเหมือนเดิมนะครับรอให้ฮุนเซนโดนเตียบัญยึดอำนาจเท่านั้นแหละครับ ไอ้เตียบัญที่ออกมาพูดอย่างนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าเตียบัญโดนฮุนเซนด่า นะครับในฐานะเขาเป็นเพื่อนกันปฏิวัติกูเหรอ มึงไม่เห็นช่วยเลยกูฟาดกับ ประเทศไทยเนี่ยมึงนั่งนิ่งเลยไอ้เตียบัญเลยต้องออกมานั่งท่านดูสีหน้าเตียบัญไม่ได้ยิ้มแย้มไม่ได้มีสายตาเชื่อมั่นเลย ออกมาพูดเพื่อให้ฮุนเซนมันสบายใจหน่อยนะครับแต่ผลที่สุดแล้วก็ฮุนเซนเนี่ยจะโดนเตียบัญยึดอำนาจนะครับ ถ้าเตียบัญมีอำนาจนี่เขาคุยกับไทยง่ายครับเราอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น นะครับ เราอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นดีกับประเทศไทยเปิดทำมาค้าขายเหมือนเดิมนะครับรอไอ้ฮุนเซนโดนเตียบัญยึดอำนาจเท่านั้นแหละครับคนอื่นมันยึดอำนาจฮุนเซนไม่ได้นะเตียบัญครับทหารชายแดนนี่มันก็ไม่ชอบใจฮุนเซนนะ ส่วนใหญ่ทหารชายแดนเป็นทหารแก่ๆ ทหารแก่ๆตั้งแต่สมัยเขมรแดงนะครับเป็นนักรบรุ่นเก่านักรบรุ่นเก่าสมัยเขาอยู่กับเตียบัญนะครับอยู่กับเตียบัญมานะครับแต่ฮุนเซนนี่มันหนีทรยศเขมรแดงไปอยู่กับเวียดนามนะฮะ เราช่วยเตียบัญครับมันหลักการครับถ้าเขาสามัคคีกันเราต้องทำให้เขาแตกนะครับเหมือนฮุนเซนมันใช้หลักการทำสงครามเรารักกันดีๆมันก็มายุให้เราแตกนะครับแล้ว อันนี้ต้องขอชื่นชมผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะชื่ออะไรนะ ลูกของท่านแม่ทัพอิสรพงษ์หนุนภักดีท่านอิสรพงษ์หนุนภักดีนี่เป็นแม่ทัพที่เฉียบขาดมากนะครับเป็นนักรบเต็มตัวเลยนะครับออก ไปปะทะข้าศึก อยู่กับลูกน้องนะครับถึงลูกถึงคนนะครับนักรบเลยนะครับนักรบเลยตอนนี้ลูกชายท่านเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านฉลาดมาก ท่านฉลาดมากครับ ท่านไปเยี่ยมผู้บัญชาการทหารสูงสุดเวียดนาม โอ้โห ไอ เวียดนามเนี่ยมันก็ไม่ไว้ใจเขมรอยู่แล้วมันไม่ไว้ใจฮุนเซนอยู่แล้วไปคุยกับเวียดนามดีครับท่าน โอ้ผมเห็นว่าแจ๋วนะทำให้เขมรระแวงเวียดนามหนึ่งเนี่ยเขมรรู้ว่าเวียดนามไม่ช่วยกูแน่ สองไม่รู้ว่าไปคุยแบ่งกันหรือเปล่าไม่รู้ว่า กัมพูชาเนี่ยแบ่งครึ่งนึงนะครับเอาเวลามีอะไรนะถ้ามันปะทะกับไทยนะเวียดนามก็ฉะทางด้านโน้นเลยนะครับเดี๋ยวเราแบ่งครึ่งกันนะครับไอ้กัมพูชามันไอ้ฮุนเซนเกิดความหวาดระแวงนะครับ ถ้าท่านว่างก็ไปเยี่ยมลาวด้วยก็ได้ครับไปเยี่ยมลาวด้วยก็ได้ถึงแม้ว่าลาวจะไม่ได้เป็นประเทศใหญ่โตมีศักยภาพเท่าเวียดนาม ให้มันหวาดระแวงครับไอ้ฮุนเซนจากที่แดกยาวันละ2 เม็ดจะต้องแดกยาวันละ4 เม็ดอันนี้ผมชื่นชมท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะ และท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนนี้เก่งนะถนอมน้ำใจระหว่างการเมืองกับทหารนะครับมาเนี่ยนะฮะ มันเรื่องดีครับ เราจะรบกับเขมรมันก็ต้องทำให้มันหวาดระแวงอย่างที่ผมเคยกราบเรียนเขาไว้ว่าต้องไปเยี่ยมเวียดนามเราต้องไปคุยอีอ๋ออีอ๋อจับมือกอดคอกันถ่ายรูปเลยนะครับไปเยี่ยมลาวนะครับ ไปเยี่ยมลาวจับมือกันถ่ายรูปเลยนะครับเขมรแม่นตีนไก่หน้าผากนะครับแล้วก็ต้องยุให้ฮุนเซนกับเตียบัญเนี่ยให้เขาแตกแยกกันให้ได้เราต้องชื่นชมเตียบัญนะครับให้ฮุนเซนมันน้อยใจด่าฮุนเซนเชียร์เตียบัญนะครับแล้วต้องแยกประชาชนชาวกัมพูชาออกมาแรงงาน 4-5 แสนคนในประเทศไทยแรงงานผิดกฎหมายด้วยล้านคน ให้เขาเกลียดฮุนเซน เกลียดฮุนมาเน็ตนะครับอย่าไปเกลียดคนไทย ทหารก็แยกนะครับเห็นใจทหารชั้นผู้น้อยที่ถูกบังคับมาอยู่แนวชายแดน นะครับ มันมีไอ้ตัวกลางๆไม่กี่คนแล้วครับไม่กี่คนนะครับ เราดีนะครับเกิดปะทะกันท่านยกมือมาแบบทหารพม่าเนี่ยเมื่อวานฐานทหารพม่าแตกเนี่ยเขาก็ยังมาประเทศไทยได้ถ้าเกิดปะทะกันท่านวางอาวุธแล้วเดินเข้าประเทศไทยเราก็ดูแลนะครับ ชนะโดยไม่ต้องรบครับมาเนี่ยนะฮะ ให้บรรลุ จุดหมายแต่ต้องหลากหลายยุทธวิธีครับ การเจรจาดีกว่าการรบนะครับไม่มีใครเขากระสันอยากทำสงครามนะครับ เวลาทำสงครามปะทะกันมันเกิดการสูญเสีย